ใครที่มีปัญหาโหมดมืออาชีพหายทำแบบนี้ ง่ายๆ ตามมาดูเลย ไปที่จุด3จุด มาที่เมนูนะคะ แล้วเลื่อนลงมา ไปที่รายงานปัญหา อันนี้เทคนิคครูทิพย์ไปรู้วิธีมาใหม่ เราก็ตกลงเขย่าโทรศัพท์ ไปที่หน้าที่มีปัญหาค่ะ กลับไปหน้าเดิม กดที่หน้าโปรไฟล์เรา ไปที่จุด3จุด ไปที่หน้านี้แล้วก็เขย่าโทรศัพท์ รายงานปัญหาทางเทคนิคแล้วก็กดค่ะ ให้ Facebook สร้างรายงานให้เรา จากนั้นค่ะ ใส่รายงาน การที่เราเขย่าโทรศัพท์ ระบบจะครอปหน้าจอที่มีปัญหาของเราโดยอัตโนมัติค่ะ เราก็พิมพ์อธิบายปัญหาไป เราก็พิมพ์ไปนะคะว่า โหมดมืออาชีพ หาย เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ คุณก็กดส่งรายงาน ไปตรงนี้นะคะ จิ้มตรงนี้กดส่งรายงานไป จากนั้นค่ะ รอเวลาประมาณ 10 วัน Facebook จะแจ้งรายงานกลับมา หรือถ้าเขาไม่แจ้ง ครูทิพย์มีวิธีการแก้ปัญหาฟังทางนี้ค่ะ
ปัญหาหนึ่งของการที่ไม่มีโหมดมืออาชีพ ในการกรอกข้อมูล สร้างโปรไฟล์ในครั้งแรก อาจจะนำเอาอายุของลูกมากรอก ซึ่งข้อหนึ่งในกฎของการสร้างรายได้จากคลิปเรียว คือคุณต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ค่ะ ถ้าต่ำกว่าจะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ จึงแนะนำให้สร้าง Facebook ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งเฟซ เบอร์โทรศัพท์มือถืออย่าซ้ำกับเบอร์เดิมนะคะ เปลี่ยนเบอร์ใหม่ Gmail ใหม่ค่ะ แล้วผูกบัญชีให้เรียบร้อย กรอกรายละเอียดให้ดีนะคะนั้นค่ะ คุณก็เริ่มลงคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆค่ะ และ Facebook จะเชิญคุณเข้ามานะคะ คุณก็จะมีโหมดสร้างรายได้ขึ้นมา แบบไม่ต้องกลัวปัญหา ในระหว่างที่รอ Facebook เก่า ถ้าไม่มีเลย เราก็สามารถสร้างรายได้กับ Facebook อันใหม่ได้นะคะ แต่ถ้า Facebook อันเก่าได้รับโหมดมืออาชีพกลับมา ก็ถือว่าคุณโชคดีค่ะ มี2แหล่งที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณ หากคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ พิมพ์มาว่าดีนะคะ วันนี้ครูทิพย์3เสียงสอนดีลาไปก่อนค่ะ หากยังมีคำถาม มีข้อสงสัย อยากรู้อะไร ถามมาได้ใต้คลิปค่ะ